อันนี้คือเวทีของแม่ใหญ่เพียว แตงแดงแตงแดงแตงแดงแตง เออ เออ <laughs> ຢ່າແມ່ນວ່າແມ່ນອັນໝໍລຳຂໍເຂົ້າເດີ້ <laughs> ມຶງເວີຍ ຈັກອີຫຍັງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ມາໜຶ້ງບັດນີ້ ຄ່ຳແລ້ວ <laughs> ປານໝໍລຳຂໍເຂົ້າເນາະ ປານຮ້ານຢາດອງ. ພີ່ນ້ອງ ເມນູເຮົາມື້ນີ້ຄື <laughs> ມາລອງຕ້ອງແຕ່ງ ມາແລງຕ້ອງຕ້ອງ ແນວເອ ແนວຍອງຂ້ອຍ ອັນ ເຮັດສຸກີ້ໂລພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ນະ. ໃຜຮູ້ຈັກແດ່ສຸກີ້ໂລ? ເອົາ ໃຜຮູ້ກະຜ່ານໄປ ໃຜບໍ່ຮູ້ກະດຽວ <laughs> ຖ້າເບິ່ງເນາະ ວ່າເຮັດແບບໃດ. ເອົາຜັກໄປລ້າງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ອັນດັບແລກໄປ ເອົາຜັກລ້າງກ່ອນ. ລ້າງຜັກມັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິມາປຸງໝູ ເພື່ອຫໍ່ແລ້ວກໍໄປໜຶ້ງເນາະ. ດຽວແກະກະທຽມກ່ອນ. ລອງທຸບກະທຽມມັນ. <laughs> ເປັນກະຕ່າຍ ເປັນແຄຣອດ ຫົວກະລົດ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຈະຊອຍແຄຣອດ ຊອຍເຫັດໃສ່ ຊອຍເປັນລູກເຕົາເດີແຄຣອດ. ເຂັມທອງເດີພີ່ນ້ອງ ເຂັມທອງຍາກເປັນສີຂາວ. ໂອ້ຍ ແມ່ໃຫຍ່ນີ້ ເຈົ້າຕາບອດສີບໍ່ສະບາຍ. <laughs> ເຈົ້າລະ ເພິ່ນພາເອີ້ນເນາະ ເຂັມທອງຂາວ. <laughs> หลายโพดบ่ พี่น้องก็สิหั่นวุ้นเส้นนำบัดนี้ เส้นสั้นๆ ให้มันกินง่าย เส้นร้อนนั่นเอง พี่น้อง เฮาสิลวกผักอันนี้จักเบิดเนาะ เอาลงสะดุ้งน้ำให้เพิ่นนั้น เอามาห่อสุกี้ง่าย อ่ะ ลงไปเลย น่าจะได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แป๊บเดียวก็ได้ละ เอาออกเนาะบัดนี้ ควัน อันนี้คือเฮามาล้างน้ำเย็นนะพี่น้อง เพื่อให้เพิ่นคงความสดความเขียวอยู่ มาปรุงหมู เอาห่อแล้วก็ไปนึ่ง ก็ใส่พวกเครื่องนี่แหละที่เฮาซอยไว้ ใส่กระเทียมสับลงไปแล้วเด้อพี่น้อง ก็มีเส้นร้อนวุ้นเส้นที่เฮาสับไว้แล้วหั่นไว้ให้มันสั้นๆ เนาะ จั่งกินง่าย นี่ก็เป็นเห็ดเข็มทองกับแครอทลงไปเลย แล้วไผมักแบบใส่อิหยังหลายๆ ก็สามารถใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่สาวเพียวส่ำนี้พอแล้วล่ะ หลายแล้ว <laughs> มาปรุงบัดนี้ อันนี้เป็นซอสหอยนางรม อันนี้คือน้ำตาลเนาะ บ่แม่นแป้งนัวเด้อ เอา มักหวานมักรสชาติจั่งใดก็ปรุงเลยเนาะพี่น้อง อันนี้คือรสดี คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเฮาใส่อันใบอันผักกาดขาวที่เฮาลวกนี่แหละนี่ เฮาก็จะมาห่อ แล้วก็ใช้ใบตั้งฉ่ายหรือขึ้นฉ่ายนี่แหละ วางรองก่อน แล้วก็ตักหมูใส่บัดนี้ ตักหมูใส่ประมาณนี้ เป็นใบผักกาดขาว ก็จะห่อเนาะ อันน้อยอันใหญ่แล้วแต่เด้อ ไผมักแบบใหญ่แบบน้อยก็ห่อตามใจมัก นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ เอาใบขึ้นฉ่ายใส่รองข้างล่าง เวลาเฮานึ่งมันจะกลิ่นหอมขึ้นมา นี่ก็พักไว้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ น่าจะเฮ็ดบ่หมดดอกหมู หมูหลายแท้ เอาไว้อันเฮ็ดต้มจืดแกงจืดหยังก็ได้เบิดเลยเนาะ นี่ใบขึ้นฉ่าย แล้วเราก็จะพับแจเพิ่นเข้าจักหน่อย เพื่อความสวยงาม แล้วก็หมูใส่ ประมาณนี้เนาะ ก็พับไปม้วน นี่แหละ ที่มาของคำว่าโรล โรลก็คือว่าห่อ สุกี้โรลนะ <laughs> อันนี้คือเวทีของแม่ใหญ่เพียว แตงแดงแตงแดงแตงแดงแตง เออ เออ อย่าแม่นว่าแม่นอันหมอลำขอเข้าเด้อ มึงเว้ย จักอีหยัง ไปพี่น้องมานึ่งบัดนี้ ค่ำแล้ว <laughs> ปานหมอลำขอเข้าเนาะ ปานฮ้านยาดอง พี่น้อง นึ่งได้บัดนี้ เอาลงไปเลย เดี๋ยวห่อบ่หมดดอกพี่น้อง มันหลายโพด เอาส่ำนี้แหละ กินบ่หมด โอ้ย ควัน ครอบฝาไว้ ข้าเป็นแม่มด คือแม่มดเนี่ยนะ เฮือนแม่มด พี่น้อง อันไฟจนดับ สุกแล้วแหละพี่น้อง นึ่งแต่โดนแล้ว มาดู โอ้ พู้น ขโมงโฉงเฉง เรียบร้อย ตักใส่จานได้ มา เรียบร้อยเมนูเฮาพี่น้อง ชั่วจะได้กินก็ใช้เวลาเติบเนาะ เมนูนี้ก็ได้ นี่น้ำจิ้มสุกี้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ มาพี่น้อง ซีมมาได้ <laughs> มื้อนี้เมนูไร้ปลาแดกก็จะไปลอยใส่นำหลังอะเนาะ ปลาแดก <laughs> นะคะ จะว่าเจ้าเฮ็ดผิดสูตรหั้นนะ ใส่นำหลังเอาปลาแดก บ่เล่นเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่อีหลีได้ เข้าใจใส่อีหลีซะล่ะ เมนูนี้บ่เผ็ดนะพี่น้อง ก็บ่มีปลาแดกพร้อม เด็กน้อยก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินได้เนาะ เมนูนี้ มาเด้อพี่น้อง แล้วล่ะ นี่แหละสุกี้โรลเนาะ อันเป็นสุกี้แห้ง แต่สุกี้น้ำก็แบบหนึ่ง อันนี้ก็สุกี้แห้ง เอิ้นง่ายก็สุกี้โรล สุกี้แห้ง มาเด้อพี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศ มาเด้อกินนำกัน มืดตื้อๆ ล่ะ มันก็สิบ่ชัดบ่เจนแน่พี่น้อง ขออภัยเด้อ เบิ่งกะนั่นกลางคืนเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไปก่อนพี่น้อง ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านเที่ยวอย่างมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เดินทางปลอดภัย ไปมาหาสู่กันกะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี